มันก็ออกปุ๊บถึงปุ๊บเห็นนี้
ถูกตรงๆเลย
มันถือตรงๆเลย
อ๋อ ตรงๆเลย
อืม
โอ้
มันใส่เขามากับมันก็ถือปูเลย
บอกว่าถือปูโลด
แล้ว
ตะพุด
อืม
มันเคยเห็นยังไง
ตะพุดผู้
อืม
นี
ให้เลข่
ผู้ใดเขาสิรักเงินบ่
มือนี่
ไผ
เขาบ่ซื้อน้ำเลยเหรอ
ฮะ
บ่เขาว่านี่ตู้นี่ตู้มันบ่ซื้อหรอก
โอ้ถ้าคนอื่นมาบอกสิบ่ซื้อเลย
มันบ่มัก ฮะ
สิบ่ซื้อเลยแต่คนอื่นมาบอกสิบ่ซื้อเลย่
บ ซื้อ
สิซื้อแต่ตัวนี้
คันบ่มีหกบ่ซื้อ
อ๋อ
เพราะนี่จะได้ก็บ่ได้ใช้
เออบ่เหลือใจเขาเลย อืมถ้าถือแล้วสิไปย่อเฮือนให้หลานให้ลูก
บอกว่ามันมักหก
ถ้าออกตัวนี้สิไปย่อเฮือนให้ลูกเลย
มัน ไปถึงใจก็บ่ได้ใจแล้วก็เลขบ่มีหก
อ๋อถ้าเลขบ่มีหก
คันบ่มีหกบ่ได้ถือเขา
คอยกับมักอยู่หกนั่นเนี่ย
บ่
เจ้าของบ่มี
อืม ตะพุดนี่สอบหกเนาะงวดนี้เนาะ
จับหกครับ
มี
โอ้มีบอกแล้วเนี่ย
ตัวไหน มักตัวไหน
ตามักตัวใด
บอกแล้วเนี่ย
ได้
มา62กับ64
ฮะ
มา62กับ64
62 64
มัก62กับ64ตาฝันบ่
นี่ดิ นี่ดิ62นี่ดิ64มีสองตัว
มีสอง
ไหตัวมักตัวใดตา
สี่เบิ้งสี่เบิ้ง
ชี้
ตัวใดตัวใดตัวมักอ่ะ
ชี้ชี้ชี้
นี่ดิ 62
สี่มั้ง
ยังแนมเห็นเนาะตาเนาะ62กับ
อืม
อันใดอีก
ครับยังอันใดอีก
กับ64
64
สี่
งวดนี้มันมักหก
อ๋อ
โอ้ มักหก
มักหก
เออคุณตามักหก
อ๋อ
โอ้63 มาบ่ 63 มาบ่
ตาเราตาเราถือประจำเลยเราไปถืองวดหนึ่งสองเลย
มันก็เคยเรียนสี่สามเพิ่นน่ะมันเคยเรียนเด้อ
63 จังสี่มาพ่อมาบ่นี่
บ่
63นี่พ่อมาบ่
36เอาบ่มาบ่
36 63
มาบ่เอาเบิ่งเบิ่งตา
ตามักหกก่อนเนาะ
เอาทางพิทางพิ ทางพิทางพิ
มาบ่63มาบ่
67ก็มี
67
ไว้สามจะมังละหก
ไว้ยิ้มเว้ยยิ้มเว้ย
มัก มัก 67
ยิ้มเลย
มังละหก
มักหลักหกอ๋อ
มังละ
เอาเขียนเบิ้งเขียนเบิ้ง
เออให้ตาเขียนให้เบิ่งอ่ะ
มักตัวไหนเขียนอ่ะ
เขียนให้เพิ่นแน่
อ่ะมักเบิ้งเขียนเบิ้ง
เขียนเบิ่งอ่ะ อ่ะ
เขียนให้เพิ่นแน่
อืม
เอาก็เนี่ยก็มาเนี่ยคนเล่นเนาะ
เนี่ยคนเล่นเอาตาเอามักตัวใดเอา
เท่านี้อ่ะเขียนเบิ้งมักตัวไหนเขียนเบิ้ง
เออ
โอ้เลขสอง
เลขสอง
เนี่ย
เลขสองบ่
ทบถึงไหมกันเลยเออเออ
อ๋อหก
โอ้ 62 6
สอง สี่
เลขนี่มันสิมี คันถ้ามันมามันสิมาแบบนี้แหละ นี่
เจ็ด
เจ็ดสามตัวนี่บอก
เอาสามโต้นี่บ่ตา
เหรอ
ให้นี่นะให้62 64 67นี่บ่
เออ
อ่ะถือไว้เบิ้งถือไว้เบิ้ง
นี่บ่เลขตา
นี่เท่านี้เอง
ถือไว้เบิ้ง
เอาเท่านี้เอง
ถือไว้แล้วเบิ้งนั่นถือแล้วก็แนมนี่แนมกล้อง
มันเพราะ
อ๋อ
เออแนมกล้อง
ว่า
มักซ้ำนี่เอง
เออ
มันขึ้นเลยในสิ
บ่เนี่ยคนเล่น
ไปหลาย
ตา
ไปหลายที่
อายุจักปีแล้วเนาะ
ฮะ
ตาอายุ
อายุเท่าไหร่
85
อายุ 85แล้วโอ้ยัง
85 ซื้อหยังเนาะตาซื้อหยัง
ฮะ
ซื้อนายหยัง
พุทธ
นายพุทธ
เออ
นามสกุลหยัง
ทุกเกิด
สุขเกิด
นายพุทธสุขเกิด
บ้านหยัง
นะ
อยู่บ้านไหน
บ้านนี้สิบ้านนี้ถูก
บ้านนี้
บ้านอีตู้
นั่นเด้เฮือนบอนสามแยก
โอ
โอ้ครับครั้บ
เฮือนสามแยก
ตาสายตายังดีอยู่เนาะ60กว่า
ตา
เออเฮือนสอง
ปีนี่หก
80 กว่า
เฮือนหลังทางอะ
โอ้ 80เท่าไหร่ก็82
ฮะ
อายุ
85
โอ้ 85 แล้วโอ้โห
85 โอ้
สายตายังดีอยู่ตา
อืม
ดูเขียนตัวเลขก็เขียนงามอีกได้นี่
เขียน ตัวโลกก็งามเลยนี่
เออ
ตามักแห้งบ่ตัวนี้มักแห้งบ่เลขตัวนี้
ก็เรียนอยู่ที่โรงก็เขียนไว้เรียน เขียนก็เรียนเนี่ยคนเรียนนี่สิ
อืม
บ่
มันโมโห
ถูกมาจากงวดล่ะ
มันบัดนี้เนี่ยนี่บ่ถึกวังหันถึกเรื่อยๆอยู่
อืม
บ่
องค์หนึ่งก็ซื้อ เจ๊โอนี่ซื้อหาเจ๊หามันออกหาเจ๊เขามันว่าเจ๊ดอก
ว่า
นี่ว่า
ว่าเป็นหยัง
อ๋อว่าเป็นหยังตาสุก
อืม
ตาหยังตาพุธ
โอ้ตาพุธตาพุธ ตาพุธ
เออ
ตาพุธ
พุทธสุเกิด
พุธสุกเกิด
เออ
มักตัวนี้แหละ
ตาตัวดีเด้อ
นี่
ท่านผู้ชม
62 64
6 7
67
เออแต่ให้ซื้อแต่เท่านี้เลย
เนาะ
สิซื้อเท่านี้เอง
เออแต่ว่า
ตัวอื่นสิบ่ซื้อเลย
อย่างอื่นบ่ซื้อเออบ่ซื้อก็เรียนเอาสิ
อ๋อ
สิซื้อตัวหนึ่งหลายปานไหนตัวหนึ่ง
ไอ้ซื้อร้อยคูณร้อยร้อยคูณร้อยก็ซื้อ
โอ้
โอ้
บ่เป็นธรรมดาเลยนี่ว่าแต่หาคุณหา
บ่ธรรมดา ร้อยคูณร้อยเลย
ร้อยคุณร้อยเลยบ่
เออร้อยคูณร้อยก็เคยเรียนจังซั่นอยู่ถามคนนี่
บ่
บ่
ถามอาจารย์นี่
บ่
ถูกเหลาเอาเงินไปทางไหน
ฮะ
ถูกเหลาเอาเงินไปใส่
ลูกหลานเขาก็ไป หาเงินหาทองไปกรุงเทพหมด
อ๋อ
ไม่ถ้าถูกเลขเสียเอาเงินไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
ถ้าถูกเลขเสียเอาเงินไปเฮ็ดหยัง
โอ้ยจะไปหยังสิย่องเฮือนไว้ให้หลานให้มันอยู่
ถ้าถูกเลขสิย่อเฮือนเลย
เออ
ย่อเงินเลย
ร้อยคูณร้อยนี่สิย่อเฮือนเลย
ร้อยคุณร้อยเลย
เออ
ป้าเถอะ
ย่อเฮือนให้ลูกหลานอยู่
ก็แล้วคนเล่นจังซั่น
ถ้าถูกสิมากินต้มไก่นำเด้อ
บ่
มันก็เคยเล่นจังซั่นเรื่องบอกมันเออมัน
เคยเล่นจังซั่น
โอ้ยซื้อ20
ตา
บาทจะซื้อไปหยัง
แม่น
ซื้อเพราะได้ซื้อ20 บาทบ่ถามเลย
บ่ถามเลย
อืม
บ่สองเงินเจ้าของเสีย
บ่
อืม
เออมันบ่สองเงินเจ้าของเสียเจ้าของเสียวันนี้ก็2,000 2,000ก็ว่า
บ่
งวดละพันกว่างวด 700-800บ่ถามตรงเลยแต่มันจะออก
บ่ เออ เอออ๋อ อ่ะสรุปเลขตาพุธ
เรียนเรียนจนบ่มีเงิน
เดี๋ยวสิสรุปเลขตาพุธก่อน
สรุปเลข ตาพุธ
เออเลขตาพุธ
เออ
เลขเลยเอาคิดเอง
นะฮะ นี่แหละ สรุปเลขตาพุธ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
เรียนจนบ่มีเงิน
อ่ะขอบคุณลุงพุธหลายคุณตาพุธหลาย
คุณตาพุธเออ
เออนี่เด้อเลขคุณตาพุธ
คุณตาพุทธ
62 64 67เนาะ
อืม
ซื้อแค่นี้เองร้อยคูณร้อย
เออ
เลข
บ่ว่ามันเคยเรียนมักรักไหนเรียนแต่รักนั่นโอ้คนเรียนเรียนอะไรก็บ่เกี่ยว
เออ เออ
ต้องกลับน้ำบ่ตูกลับบ่
เออ จะพลาดก็บ่ใครใกล้ได้ดอก
ต้องกลับบ่ต้องกลับบ่ กลับบ่
ต้องเลขกลับบอตัวกลับบอ
ต้องซื้อตัว
มัน ออกถึงโป้ถึงนี้
ถูกตรงๆเลย
มันถือตรงๆเลย
อ๋อ ตรงๆเลย
เออ
อืม
โอ้
มันจังซั่นเขามันกับมันก็สิโป้เลย
บอกว่าถือปูโลด
เออ เนี่ยมันเคยเรียนจังซี่
อืม
ตะพุทธผู้
อืม
นี
ให้เลข่
ผู้ใดเขาสิรักเงินบ่
เมื่อนี่
ไผ
เขาบ่ซื้อนำเลยเหรอ
ฮะ
บ่เขาว่านี่ตู้นี่ตู้มันบ่ซื้อดอก
โอ้ถ้าคนอื่นมาบอกสิบ่ซื้อเลย
มันบ่มัก ฮะ
สิบ่ซื้อเลยแต่คนอื่นมาบอกสิบ่ซื้อเลย่
บ ซื้อคันบ่มีหกบ่ซื้อบ่ซื้อเพราะฉะนั้นได้ก็บ่ได้ใช้
สิซื้อแต่ตัวนี้ อ๋อ เออบ่เหลือใจเขาเลย
อืม
อืมถ้าถือแล้วสิไปย่อเฮือนให้หลานให้ลูก
บ่ว่ามันมักหก เออ
ถ้าออกตัวนี้สิไปย่อเฮือนให้ลูกเลย
มัน ไปถึงตัวก็บ่ได้ใจแล้วก็เลขบ่มีหก
อ๋อถ้าเลขบ่มีหก
เออคันบ่มีหกบ่ได้ถือเขา
คอยก็มักอยู่หกเนี่ย
บ่
เจ้าของบ่มี
อืม ตาพุทธนี่สอบหกเนาะงวดนี้เนาะ
เจ้าหกครับ
อายุ85ปีแล้วยังสายตานี่
เดี๋ยวนี้บ่ได้มาหลายเทื่อแล้ว
เขียนเลขก็ยังเขียนได้เนาะ เขียนสวยนำตัวเลขอ่ะเออสุดยอด ถือหนังกระติกเขียนหยังนี่ลุง
จังผมมีโอ้ย
ซื้อหนังกระติก
เงิน
ตาพุทธนี่ถือหนังกระติกไปใส่นี่
ไปหยังหนังกระติกเอาไปหยังเอาไปเงี้ยงหยัง
ถือว่าอะไรมา
โอ
ว่ายิ่งถืออยู่บ่
้
เอออะไรมา
บ่ลองยิ่ง
คนไหนมาทำนี่
ลักนั่นให้ผมเบิ่งแหน่
นี่ลองยิงคนในหมวกที
เออ
ก็เลยบ่แหน่
ลองยิงลองยิงดู
อ่ะลองยิงเบิ่งลองยิงลักนั่นน่ะต้นนั่นเบิ่ง
บ่
ฮะ
ยิงไล่ซื้อๆยิงไล่ซื้อๆติ
ไปเถอะ บ่ถือว่าจะมาเท่าไรเฮาก็จะโตเลย
อ๋อ
บ่งรถ
ยิงหมาตัวอ๋อ
เอาอีหยังไปตั้งเลยเบิ่งกระป๋องตั้งไว้ไกลๆนี่เบิ่งจักหน่อยหนึงเออขวดอ่ะ
ยิงจักหน่อยยิงจักหน่อย
เออ
ยิงถูกเบิ้งอ่ะ
พศเท่าไหร่เกาะ
เก้าโอ้นี่79
พศเกิดพศ79
เออ79
โอ้มันเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2พุ่นติ
พศ 79ก็ได้บางทีมันหก
ส ง
มีตาละแต่ยังคนเฒ่าอยู่ใน
มัน 85
คนเฒ่าอยู่ในบ้านนี่มีตานี่
ตาลองยิงเบิ้งยิงหนังกระติก
คนกำลังสิเอาเงินบ่ให้ยิงหนังกระติกโอ้ยเสียใจแล้ว
เอ อ
<laughs> เสียใจแล้วบ่ยิง
มายิงแล้ว
เออบ่ยิงคนสิเอาเงิน
มายิงแล้ว
ว่าจะเอาเงิน
สิยิงบ่ยิงบ่ได้
คนหาเงิน
สิหาเงินแล้ว
เอ้าว่าจะบ่เจ้าบ่เล่นเล่นแน่อยู่คือกันนี่ล่ะ
โอ้ยยังสิบ่เล่นมักอยู่คือกันได้เลขนี่
นี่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 ยิงได้อยู่บ่
ไปเรียนด้วยมือใดเด็กเขาบ่ให้กินข้าวเลยเขาบ่ให้
ตา
ฮะ
กินข้าวเลย
อันใดตาอีหยัง
ตายิงได้บ่
เรียนขันมันเสียของเขาถามขันมัน
ตายิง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 ให้ได้นี่นี่ยิงให้ได้
โอ้ขันมันเสียเขาบ่ถาม บ่ผมบ่ให้ยิงแล้ว
นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นบ่ตาเบิ่งไปเห็นบ่ข้างหลังน่ะ
ยิงดอกไม้เบิ่งดอกไม้สีแดง
เบิ่งเบิ่งเห็นดอกไม้บ่
บ่บ่บ่
เห็นอยู่บ่ดอกไม้
บ่บ่บ่เห็นผมมุมตาก็เสียหมด
โอ
เห็นพอ้มุมๆ
นี่ตาก็เสียพอตา
เห็นแต่มุม แกยิเอาไว้
แกเห็นพอนิดๆเห็นนิดๆ
ยิงไล่แต่หมา
แล้วว่า
หน่อยๆ
อืม
เออ
ไว้ไล่หมา
ไม่ส่งนี่ไง
แสดอ่ะ ขอบคุณคุณตาหลายครับ ขอบคุณหลาย
โอ้ยเนาะ
โอ้ตาถอดหมวกแล้วขึ้นรูปรอแท้ เซ็ตน้ำตาห้องไห้ปลื้มปลื้มในลูกหลาน
วันนี้ นั่งมาเลยก็
ฮะ โอ้ปลื้มในลูกหลานจึงคุณตา
เขาว่าอยากว่านั่นหูหนวกคนหูหนวกเขาว่าอยากว่านั่น
คุณตาครับผม คุณตาครับ
เขาไม่
คุณตาปลื้ม ปลื้มในลูกหลานสงสัยสิถึกเลข
แต่พวกเขามานั่งว่านั่นก็ไม่ใช่ว่า
สงสัยสิถึกเลขเนี่ยคุณตาเนี่ยโอ้ยขอบคุณคุณตาหลายที่ให้เลข6
กันยังไง โอ้ หมอกสูง
4 6 2 6 7เนาะคุณตาเนาะ โอเคขอบคุณหลายครับขอบคุณครับ ตามีอาวุธสงครามนี่นี่
บ่ต้องบ่ต้องดอกบ่ต้องบ่ต้อง
ฮะ
ต้องเขาเจ้า
อาวุธสงครามนี่นี่
โอ้ยเขาพอเขาเบิ่งเขาเห็นเขาจะว่ารู้ ทำไมอย่างมันมาเขาจะว่าอยู่
โอ้ นั่นแล้วอาวุธสงครามตามีอาวุธประจำกายด้วยนี่ไปไหนมาไหนคนกลัวด้วยนี่
เจ้า ไปลองเบิ่งหัวหลังกันมาคือจังค่อยมาหากันอีก
ครับผม ตาอุดถือให้ คุณตาครับ สอนผมยิงหนังกระติกแน่ คุณตา ยังสี่วะ
นั่นนั่นนั่นนี่เจ้าของ
ฮะ ยิงเจ้าของบ่แบบนี้ เขายิงจังไดสนะคุณตาเอาให้ลองเฮ็ดให้เบิ่งจับให้ผมเบิ่งเด้อ
ยิงไปไหนยิงให้เพื่อนดู
ฮะเขาเฮ็ดจังไดตา
บ่อยู่กับไอ้ที่ก็อยู่ที่
เฮ้ย โอ้จะไปยังสั้นบ่
เออ เออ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 ้
โอ
เออเออเออ
โอ้ไปยังซี่ ให้ยิงจังซี่
เออ
อ๋อมันจะสิไป
มาได้ยิงจักซี่เหรอ
ถ้ายิงจังซี่ผิดท่าบ่คุณตา
มันก็คือ
ถือหน่วยตาเจ้าของเลย โอ้
บ่แม่นปล่อยฝั่งนี้ติ
โอ้บ่เป็นไปจังซี่บ่ตา บ่แม่นเด้อ บ่แม่นอ๋อครับ
มันก็แม่นได้นะพวกนี้พวก
โอเคโอเคโอเค
อ๋อขอบคุณคุณ
นี่จะพวก
ขอบคุณ
ตาหลาย
ของมัน
คุณตาพุทธ
ครับครับ
ได้นี่มีแต่พวกนี้ก็
มากครับอายุ 85 ปี ให้ 62 64 67 นะครับ
นั่ นก็แม่นได้นะพวกนี้
ขอบคุณมากครับ ที่รับชม Khon Surinทร์ทีวีครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ